ได้รู้จักตัวเองนะครับได้รู้จักการแยกแยะที่จะสื่อสารกับผู้คนโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำองค์กรนะครับเป็นผู้ประกอบการทำงานขายหรือแม้แต่กระทั่งพนักงานก็ตามนะครับผมมองว่าอันนี้เป็นประโยชน์นะครับที่ถ้าเราจะสื่อคือการสื่อสารมันเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วล่ะครับและการสื่อสารให้ได้ประสิทธิภาพเนาะอยากได้ผลลัพธ์อะไรพุ่งเป้าไปที่คนนะครับแล้วคนนั้นน่ะอยากให้เขาทำอะไรอยากให้เขา เชื่อเราอยากให้เขาซื้อของกับเราหรืออยากให้เขา เป็นเพื่อนเรานะครับหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ตามที่ตัวได้บอกไปแล้วว่าเชิญภรรยามาด้วยเนาะ มันทำให้มัน เติมเต็มครับแล้วก็ถ้าเราค่อยๆฝึกใช้อ่ะผมว่าเดี๋ยวเราจะเก่งแล้วก็อาจจะเป็น master ในด้านนี้เนาะในด้านการแยกแยะบางเนี่ยผมเห็นคนหนึ่งเนาะที่เดินเข้าไปแล้วจะชี้คนบอกคนได้เลยว่าคนนี้เป็น type อะไร type อะไรเนี่ยก็มีประมาณ 2-3 คนในชีวิตผมหนึ่งในนั้นคือพี่หน่อยนะครับที่เป็นปรมาจารย์ด้านนี้เลยนะครับก็ขอขอบคุณพี่หน่อยด้วยขอบคุณทีมงานขอบคุณเพื่อนทุกคนที่มาร่วมเรียนด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
มันเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันด้วย คือการที่เราจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันก็ดีนะคะสำหรับตัวหนูเอง แต่ว่ามันจะดีแล้วก็มีประสิทธิผลมากขึ้น ถ้าเรารู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเขาเป็น type ไหน เราก็จะได้ทำให้ถูกใจเขาได้มากขึ้นไปอีกนะคะ มันจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะไอรินคิดว่าเป็นคลาสที่ทุกคนควรได้เรียนนะ มันใช้ได้ทั้งกับการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตด้วยค่ะ
คือจริงๆเนี่ยผมรู้จัก DISC จากพี่หน่อยก็ได้ one to one กันมา นานแล้วเนาะพี่ แล้วก็ผมก็มีความรู้สึกว่าผมเป็นแบบไหนกันแน่
เออ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังเป็น question mark อยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะผลออกมาจะเป็น DS แต่ว่าจริงๆแล้ว type อื่นๆ ก็ยังมีความรู้สึกมันมีความโดดเด่นพี่ แต่ว่าวันเนี้ยถึงแม้ว่า ผมจะรู้ว่าเฮ้ยเรามีความซับซ้อน ในตรงนั้น แต่ว่าเราสามารถที่จะรู้ว่าเราจะปรับอะไรตรงไหนได้ แล้วเรารู้จักตัวเราเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็เรารู้จักเพื่อนๆมากขึ้นด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์มากครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จริงๆวันนี้มาเรียนเนี่ยถือว่าได้กับ อันดับแรกคือได้กับตัวเองก่อนเนาะ เราจะรู้จักตัวเองมากขึ้น ที่สำคัญคือด้วยอาชีพของผมแล้วก็ เรื่องของอาชีพเสริมที่เราทำทางด้านของพรบหรือประกันเนี่ย คือเราต้องเจอผู้คนอยู่แล้วเราต้องให้ข้อมูลเขามากอยู่แล้วถ้าเราวิเคราะห์ได้เนี่ยโอกาสที่เราจะได้งานเนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่มันจะได้มันสูงมากมากขึ้นไปอีกแต่สิ่งที่ได้วันนี้เห็นชัดๆเลยคือกับตัวเราเนี่ยแหละทำให้เรารู้ว่าตัวเราอ่ะ มีอะไรมีอยู่ในไทยอะไรแล้วเราขาดอะไรแล้วเราจะเอาตรงเนี้ยไปปรับใช้กับตัวเราเอง
ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญในปัจจุบันครับเพราะว่าในปัจจุบันคนเราให้ความสำคัญเรื่อง mental health แล้วก็เรื่องของการเข้าถึงจิตใจผู้คนมากขึ้นครับผมว่าการที่เราได้เรียนรู้วันนี้คือเราได้เรียนรู้ตัวเองก่อนแล้วจากนั้นเราก็เอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้ว่าธรรมชาติเราเป็นยังไงธรรมชาติคนอื่นเป็นยังไงแล้วเราก็มาปรับให้เข้าในจุดกึ่งกลางระหว่างคนสองคนครับ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นไปสู่กลุ่มที่ยิ่งใหญ่ขึ้นครับ
จริงๆอะตอนนี้มีองค์กรของผู้บริโภคที่อยู่ในทีมประมาณ500กว่าคนแต่ว่า ด้วยความที่เวลามันจำกัดเพราะว่ายังรับราชการเนาะก็เลย คุณผู้ชายเนี่ย คุณพ่อเนี่ยเขาอะเกษียณมาแล้วเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูแลกิจการให้พี่แต่ว่าเราอะสื่อสารเป็นคำสั่งเขา S พี่ D แล้วก็ I เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า เขาขัดแย้งเรา เราก็เลยรู้ละวันนี้เราจะต้องพูดให้น้อยลงแล้วก็พูดให้เพราะขึ้นเพราะว่าเราเป็นคนพูดตรงมาก ตรงมากแล้วโดยปกติงานประจำเราก็ต้องสั่งลูกน้องอ่ะเราก็เลยติดด้วยกิจวัตรประจำวันของเราเราก็เอาสั่งทำเดี๋ยวนี้ทำตรงนี้ทำเท่านี้จบเดี๋ยวนี้อะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยขับมาใช้กับคนในครอบครัวด้วย
DISC Yes!